จำได้ผมจำได้เลยผมเล่นสไลด์ เขาเรียกผมมาคุย ตอนรับตังค์อ่ะเขาบอกว่า ไอ้สไลด์เนี่ยเสียงโนหู ไอ้สไลด์อ่ะผมฝึกเล่นสไลด์ไงอีกวันหนึ่งผมเล่นสไลด์แม่งทุกเพลงเลยเหี้ย เอาตัวเองหรือเอาร้านเป็นที่ตั้งดีกว่า
อืม
หรือ หรือร้านนะหรือผู้จ้างอ่ะหรือร้านอ่ะใช้คำว่าร้านไหมร้านเป็นที่ตั้ง ถ้าเกิดว่าเราตั้งคำถามเนี้ยพี่คิดว่าไงเอาตัวเองหรือเอาร้านเป็นที่ตั้ง แล้วพี่มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้าง
ผมเหรอ ผมเหรอ ถ้าเป็นผมเหรอ
พี่เลือกอันไหนอืม
ผมเลือกเอาตัวเองก่อนถ้าหนึ่ง
อ่า
มีเจ้าของร้านที่
อืม
เราเล่นแบบนี้อยู่แล้วบอกเฮ้ย โอ้พี่เล่นแนวนี้
อืม
มันไม่ได้ว่ะทั้งที่ลูกค้าแม่งฟังอยู่เต็มร้านเลย
อืม อืมอืม อืม
แต่เจ้าของร้านต้องการสนองนี้ตัวเองด้วยสนองอะไรของเขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ผม เอ้ยเราคงไม่เหมาะกับที่นี้ผมใช้คำว่าไม่เหมาะนะ
อืมอืม
เราคงไม่เหมาะกับเขาแล้วล่ะ
อืม อืม
คือไม่เหมาะกับลูกค้าเราอาจจะเหมาะกับลูกค้าแต่เราอาจจะไม่เหมาะกับนายจ้าง
อืม
ฉะนั้นแล้ว
อืม
ขออนุญาตนะครับพี่ผมคงไม่เหมาะกับพี่ครับผมคงไม่เหมาะกับร้านพี่
อืมอืม
ขออนุญาต อัญเชิญตัวเองไปก่อนดีกว่าผมเจอพวกนี้เยอะ
แล้ว แล้ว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 พี่ตัดสินใจยังไงว่าแบบ
นายจ้างเยอะมาก
ว่าผู้จ้างเนี่ย มันเหมือนกับว่ามัน อาจจะเรื่องมากเองหรือว่าอะไรเงี้ยจนเราต้องแบบ เลือกตัดสินใจเลือกว่าเลือกเอาตัวเองอ่ะ คือเรามีใช้วิธีตัดสินใจยังไง
ถ้าตัวผมนะโดยส่วนตัวนะครับก็คือเราผ่านนายจ้างดีๆมาเยอะ ถ้าเจอนายจ้างที่มา งี่เง่า งี่เง่าผมใช้คำว่างี่เง่านะ งี่เง่ากับการที่คุณไม่ดูเหรอลูกค้าโดยรอบเนี่ยเขาฟังยังไงกัน เขาฟังอะไรไหมเขาฟังเพลงที่นักดนตรีร้านคุณเล่นไหม แล้วคุณมา cancel เขาแบบ
อืม
ไอ้แบบไอ้ไม่ใช่ cancel ขอโทษครับ
มีมันมีปัญหามามีปัญหามาคอมเมนต์มาทุกอย่างมาเออ
เอ่อมา เออมามีปัญหา คอมเมนต์เฮ้ยคุณต้อง
เออ เออ
นี่เวลานี้แล้วคุณต้อง คึกคืนหน่อย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบผมไม่รู้นะในบางทีเนี่ย
อืม
ผมก็เจอแบบประเภทนี้บ่อยแล้วก็ ผมก็แบบเออผม cancel ตัวเองดีกว่าด้วย แปลว่าตายในหน้าที่ดีกว่า
อืม
มีเกียรติ ดึงระเบิดตายคาเวทีแม่งเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงว่าพี่พยายามบอกว่าคือเราใช้ประสบการณ์ในรวมอย่างเช่น
ก็คือ
ถ้าเราไปเคยไปเจอผู้จ้างที่เขาเข้าใจหรือว่าเขาเข้าใจดนตรีเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้เขาจะไม่ทำแบบนี้ฉะนั้นเราก็ตัดสินใจว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งไม่เข้าใจดนตรีคือมาเถียงทำไมก็เปล่าประโยชน์กูไปดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่เสียเวลาเสียเวลาไปร้าน
อ่าประมาณอย่างเงี้ย เออเออ
เสียเวลาไป
เออ
ร้านกับเขาแล้วเสียเวลาที่เราต้องไปปรับเปลี่ยนตัวเองให้เขา
อืม อืม อ่าแล้วถ้าเกิดอีกมุมมองนึงอ่ะเฮ้ยพี่เฮ้ยคุณปรับไม่ได้คุณไม่ใช่มืออาชีพนี่หว่า
รู้สึกว่า ก็ช่างแม่งไปหามืออาชีพคนอื่นแล้วกัน ถ้า ถ้าคิดว่า
อืม
ศิลปินดังๆฟังผมอยู่นั่งนั่งบนโต๊ะเนี่ยนั่งที่ร้านคุณเนี่ยแล้วเขาปรบมือให้ผมเนี่ยเขาขึ้นมาร้องแจมกับผม
อืม
แล้วคุณมาว่านู่นนี่นั่น ลูกค้าคุณ คุณคือคุณน่ะเจ้าปัญหามากกว่าคุณเป็นเด็กหญิงจำไม่แล้วเนี่ย
อืม
คือคุณจะทำตามสนองนี้ตัวเองละเอ้ยเรา คือผมพยายามจะบอกตัวเองทุกครั้งเลยว่าการที่เราเล่นดนตรีเนี่ยเราไม่ใช่กะหรี่ ผมเทียบแบบนี้นะผมไม่ใช่กะหรี่
เออเออ
ผมต้องเลือกผมไม่ใช่อยู่ดีๆ ที่ใครจะมาสั่งวาดผมได้โคตรทุเรศ
เฮ้ยกะหรี่ก็เลือกได้นะกะหรี่ก็เลือกได้ลูกค้าก็ต้องแบบมีเรทราคาไง
เฮ้ยกะหรี่กะหรี่ กะหรี่ก็เลือกไม่ได้นะบางที
อ่ะสมมติว่า ถ้าผมว่าผมแบบผมเป็นตัวท็อปผมว่าแบบ7,000อ่ะ ใช่ป่ะ
เอาคุณได้เลือกแค่ราคาแต่คุณเลือกคุณเลือกคุณเลือกลูกค้าไม่ได้อ่ะคุณเลือกคนจ้างคุณไม่ได้คุณอาจจะไปเจอคนจ้างคุณที่แบบ
อ่ะราคาก็เลือกได้นะ เออ
อาจให้10,000เลยก็ได้ แต่สามารถมอมยาคุณได้แล้วก็พาคุณไปตายได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่าผมไม่เลือกดีกว่า
อืม
สู้ผมเดินเดินแบบถอยห่างออกมาอย่างเงียบๆดีกว่า
เออ
เป็นกะหรี่ที่ เขาเรียกว่าเป็น ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืม ดูดิติดปาก
อาริกาโตสุการิมัส
ไม่ใช่ไม่ใช่
โชกุนมัสโมโนตากาลิ
อ่า เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ใครใครใคร ใครใครจำได้ว่าโสเภณี
แหม
โสเภณีอ่าโสเภณีญี่ปุ่นเป็นอาชีพชั้นสูงนะ อย่าลืมนะ ฉะนั้นแล้วเราอย่าเป็นโสเภณีแบบ
อ๋อ
ชั้นต่ำแบบโสเภณีคลองหลอดเราไม่เอาไง
อ๋อ อืม
โอ้โหคงเข้าใจนะ บางทีเราก็ต้องการใช้ชีวิตบางทีเนี่ยเราก็ต้องเลือก
อืม
ถึงจะเลือกแล้วก็มันก็ต้องเลือกอะเลือกให้มันดีที่สุดในความรู้สึกผมนะ
อืม อืม นี่ โอ้โห
อ่า
ซึ้งอ่ะ
ติดตามเพจได้อ่านไม่มีใครอ่านจบสักทีอะเพจผมอะ
อุ้ยพี่โพสต์พวกผมก็เม้นแล้วไม่อ่านหรอก
โอเคโอเคไม่เป็นไร เอาต่อไปต่อไปมีใครถามอะไรไหมครับ
เออ เอาเราคุยเรื่องตัวเองเอาเราต้องตัวเองกับผู้จ้างก่อนหรือเปล่า
ได้มาช่วยตอบ จะเลิกคุยแล้วเหรอ อ่ะ
ไม่ยังยังแล้วนี่เราแอบแวบออกมาคุยเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าบางทีมันแวบขึ้นมา
อ่ะ ยังเหรอได้ได้ อืม
เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องที่น้องก็ถามมาเรื่องไอ้ sound engineer แล้วมีปัญหาหรือว่าการมีปัญหาในการที่ทำงานอะไรเงี้ย
อ่ะ อืม
คือเราจะตัดสินใจยังไงว่า เราถูกหรือเขาถูกไอ้คำว่าถูกหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าถูกอย่างนั้นนะแบบว่าหมายถึงว่าเราควรจะต้องทำตามเขาหรือเรา จะไปใน
แบบนั้น
way ของเราดีลักษณะนั้นอ่ะ
เออถ้าเป็นผมนะผมต้องคุยกับคนทำซาวก่อน
อืม ไม่ผมหมายถึงว่า
ว่า อ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่คนนำซาอย่างเดียวหมายถึงว่าผู้จ้างโดยรวมหรือการทำงานกับสถานที่หรือผู้จ้างนั้นๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ อ่ะ ครับ
เรามีเวลา
ก็ต้องถาม
มีปัญหาเนี่ยแล้วเราจะแบบว่า เราจะเลือก ในแบบของเราหรือว่าจะทำตามเขาอะไรเงี้ย เหมือนอย่างผม
เออต้องถาม
<coughs> เหมือนผมเล่นในหลายๆที่อ่ะ
อ่าเอา ขอโทษขอโทษพูดแทรก
เหมือนผมเล่นในหลายๆที่เนี่ย
อืม
ก็เหมือนที่พี่ปัดก็ผมเจอพี่ปัดก็คือ <coughs> ที่ไหนนะเราเจอที่ไหนนะ
ครั้งแรกเหรอร้านบาซูก้า
อืมไม่ใช่บาชูก้านี่นะไม่ใช่บาชูก้านั่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย อันนั้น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 บาชูก้าอันนี้บาซูก้า
<laughs> บาชูก้าหรือเปล่า
อ่าคนละที่คนละที่
<laughs> คนละที่คนละที่
เออทุกวันนี้
อืม
เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า รู้สึกว่าตอนนั้นมันก็เพลงรู้สึกว่าเจ้าของร้านก็เป็นฝรั่งมั้งใช่ไหมเราก็เล่นเพลงสากลใช่ไหมตอนนั้น
เออ ใช่ใช่เล่นเพลงสากลทั้งร้านเลย
อืม
เจอเบนครั้งแรกแล้ว
อืม
แล้วตอนแรกผมจะกลับบ้านแล้วเบนมาเล่นต่อ
อืมอืม
ผมกำลังจะกลับบ้านแล้ว พอเบนเล่นพอเบนเล่นปุ๊บกูนั่งต่อดีกว่า
อืม อืม
<laughs> เออมันไอ้ยคนนี้เล่นน่าสนใจฟัง
อืม
อ่าเล่นน่าสนที่ฟัง
อย่าง อย่างถ้าสุดอย่างนึกถึง คือพอเวลาเราเริ่มเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า ขั้นบันไดขั้นบันได
อืม
พีระมิดของงานนะนึกออกไหมหมายถึงว่าโอเคเราเล่นในร้านไอ้บาวบาวนั่นแล้วก็มีอะไรอะ <coughs> ที่ผมเล่นก็มีอะไรอะไอดินใช่ไหมที่ผมจำได้นะ
ถ้าไอดินไอดิน
อ่าไอดินแล้วก็มี
พี่พี่พี่ก็พาไป
เออหรือโกนวลหรืออะไรที่ผมจำพอจำได้แล้วร้านไหนอีกผมจำไม่ได้ละ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ
เออ
นี่ทำไมต้องเอาร้านที่พี่พาไปหมดแล้วร้านพวกเนี้ยไม่อยู่หมดเลยเนี่ย
คือเวลาผมเล่นอะอย่างไอดินเนี่ยผมคือเราก็จะมีปัญหากับร้านพวกนี้ตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอยากเล่นเพลงสากลอยากเล่นอะไรที่มันเป็น
อืม
จริงๆเราไม่ได้เล่นบลูเยอะด้วยซ้ำตอนนั้นอะเราแค่อาจจะแคปตันอะ
อ่า
นึกออกว่าเออแต่ถามว่าพอเวลาเล่นปุ๊บ เขาก็จะมาคุยละ เฮ้ยเล่นเพลงสากลเยอะไปนี่เจอคำถามที่ว่าอ่ะเล่นเพลงสากลเยอะไปเสร็จแล้วเราจะทำยังไง อ่ะคำถามคือเราจะทำไงเราจะ ไอ้เหี้ยเล่นแต่เพลงไทยแล้วกันเว้ยถ้างั้น หรือว่าไอ้เหี้ยหรือว่าไอ้เหี้ยกูไม่เอาละไอ้กูจะเล่นของกูอย่างเดียว
โหนี่ อืม
เวลาผมคิดอ่ะ ผมก็จะคิดผมจำได้เลยไอ้ดินเนี่ย จำได้ผมจำได้เลยผมเล่นสไลด์ เขาเรียกผมมาคุย ตอนรับตังค์อ่ะเขาบอกว่า ไอ้สไลด์เนี่ยเสียงโนหู ไอ้สไลด์อ่ะผมฝึกเล่นสไลด์ไงอีกวันหนึ่งผมเล่นสไลด์แม่งทุกเพลงเลยไอ้เหี้ย แล้วมันก็บอกผมว่าพักก่อนนะ นึกออกว่า เออแต่สุดท้ายถามว่ามันเป็นอย่างนั้นนะแล้วถามว่า เราก็ต้องคือบางทีอ่ะ ถ้าเราล้างจานอยู่อ่ะถ้าเราอยากไปเป็นพ่อครัวเนี่ยไอ้สิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องออกจากงานล้างจานก่อน <laughs> นึกออกว่า
อืมนี่ไงนี่ไง มันถึงย้อนกลับไปไงว่าเออ
นึกออกว่า เออ ใช่
มันต้องเลือกตัวเราเองบริบทมันอยู่ที่ตัวเราเอง
นึกออกว่า บางที ใช่ชี้มันก็แต่มันก็พูดยากที่ว่ามันจะตัวเองคือตัวเองหรือผู้จ้างเป็นหลักอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีหลายคนที่แบบเอ๊ะทำไมมึงก็เอ๊ะได้เงินน่ะหรือมึงก็ทำไปทำงานอะไรเงี้ยใช่ไหมหลายๆคนที่คือหลายๆคืออย่างนี้หลายๆคนเนี่ยคือผมมาเป็นเล่นเล่นดนตรี
ไม่เอา
ผมเริ่มเนี่ยเล่นที่เริ่มเล่นเนี่ยผมก็เป็นเด็ก เวลาผมไปเล่นที่ร้านไหนอะเจ้าของร้านมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยดูคนนี้สิ ดูคนนู้นสิโอ้เก่ง คือเขาเรียกว่าเป็นดาวนะขนาดนั้นนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นใครแต่ถ้าเอ่ยไปพี่ปัดรู้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นดาวเขาเรียกดาวเลียบด่วนหรือว่าดาวรามอินทราอะไรเงี้ย
ดาวซิน ดาว
<laughs> นึกออกว่าดาวเลียบด่วน
ดาวซินโดรม
ดาวเลียบด่วนรามอินทราเนี่ย สุดท้าย ผมมาถึงตอนเนี้ยแล้วผมมองไปไอ้เหี้ย มึงก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะนึกออกว่า นึกออกว่าคือมึงไม่ใช่ดาวหรอกไอ้เหี้ยพอจากถ้าย้อนกลับไปเราเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วแบบเจ้าของร้านบอกโอ้ยดูพี่เขานั่นสิเขาเล่นนี่เห็นไหมผมจำได้เลยเขาเล่นเพลงไอ้เนี่ยน่ะแล้วแม่งไอ้เจ้าของร้านแม่งเรียกผมไปดูเนี่ยสุดยอดเล่นเพลงไอ้เนี่ยไอ้จิมโคเช่อะ I know this kind of lay แบบโหสุดยอดมากอะไรเงี้ย ก็ ถามว่าตอนนั้นเราก็โอเคเราคือไอเพลงพวกเนี้ยเราไม่ได้ฟังอยู่แล้วไม่ใช่ยุคเราเราก็อาศัยที่การแบบดูเขาเล่นอ่ะแล้วก็เอ้ยเพลงนี้เขาชอบกันเหรอวะหรือว่าขอดูจากใบขอเพลงไง อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออไอ้เหี้ยแม่งเท่นี่หว่าแม่งอะไรวะแต่สุดท้ายไอ้คนวันนั้นน่ะที่แม่งเล่นเงี้ยแม่งก็อยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นมันจะไปไหนเลย <laughs> ส่วนปัจจุบันมันก็เหมือนเดิมอ่ะ เราก็พูดว่าเออแล้วอืม
เออเดี๋ยวนะ คำถามเนี้ยที่เบนพูดเนี่ยนะเป็นมุมมองของ
อืม อืม
ของคนยุคใหม่อันนี้พี่พูดนะในฐานะคนรุ่นเก่า
อ่าอ่าใช่ใช่ อ่าใช่
มันเคยมีประโยคนึงสมัยก่อนเลยตอนนั้นยังอยู่อะไรกีตาร์ไทย
อืม
.com อยู่เลย
อ่าผมก็มีกีตาร์ไทยอ่า
ก็จะมา ก็จะมีเด็กๆบอกว่าไอ้นักดนตรีเก่าๆเนี่ยไม่แกะเพลงกันเลย ไม่แกะเพลงใหม่กันเลยไม่ทำงานเลยเลยขายแต่ของเก่ากิน
อืม อ๋ออ่า
อ่าเนี่ยเออเนี่ยที่เบนซ์มันเลยกลับย้อนกลับมา ในความคิดผม ว่าเออเฮ้ยแต่บางคนเนี่ยเขาเล่น มันไม่ได้เล่นง่ายบางเพลงแต่ถามว่า
อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้าใจเข้าใจเบนซ์แต่ว่าไม่ไปไหนถามว่าไม่ไปไหนไหม
ผม อ่า อ่า อ่า
มันก็ไม่ไปไหนนะ คือบางคนเนี่ยในนักดนตรียุครุ่นผมรุ่นพี่ผมอย่างเงี้ยเขาจะเล่นเพลงในอยู่อย่างเงี้ยวนกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ไม่รู้จักหรอกลองไปคุยกับเขาดิว่าโดดีโดงคืออะไรเขาไม่รู้เลย
อืม อืมอืม
อะก็จะฟังเพลงในยุค อย่างเนี้ย ผมเองก็ส่วนหนึ่ง ผมเองก็ส่วนหนึ่งผมเองก็เป็นด้วยถ้าไม่ออกไป
อืม
ท่องเที่ยวที่ไหนก็จะไม่รู้จักเพลงอะไรเลย ก็จะไม่เปิดรับแต่ว่าผมก็ตั้งแต่มี
อืม
YouTube เนี่ยมันก็โชคดีว่าได้เลือกฟังเอ้ยเจอเฮ้ย
อืมอืม
อะไรที่มันเสพเพลงใหม่ๆอะ
อืม อืม
ดนตรีบลูส์ใหม่ๆแนวใหม่ๆบลูส์มันก็แตกขึ้น
อืมอืม อืม
ใช่ไหมบลูส์มันก็แตกขึ้นบลูส์มันก็ไม่ใช่แบบจะจอห์นลีฮุกเกอร์ตลอดเวลา
อืม
จะไปแบบนี้ตลอดเวลามันเป็นอะไรที่มันได้ดนตรีมันเป็นอะไรที่ กว้างมาก ถ้าเราเปิดทัศนะ แต่
อืม
แต่คนเสพเนี่ยเอออย่าลืมอีกอย่างหนึ่งดนตรีมันคือศิลปะ
อืม
คนไทยบางคนไม่ได้เสพศิลปะตั้งแต่แรก
อืม
เรียนศิลปะมาก็ กิโลกิลง อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าก็คือมันพูดลำบากครับมันพูดลำบากเรื่องนี้มันพูดลำบากนะ
อืมอืม
มันเราไม่ได้ถูกปลูกฝังมาเหมือน
อืม
ต่างชาติดนตรีบลูส์ก็ไม่ใช่ดนตรีไทย
อืม
อ่า คนไทยจะฟังอะไรง่ายๆอะไรก็ได้ที่แม่งติดหู
อืม อืม
อืมแค่นั้นนะครับอ่าโอเค
จริง จริงๆที่ผมพูดถึงอ่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ใครไอ้ที่เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ได้หมายถึงเพลง ผมไม่ได้หมายถึงเพลงผมหมายถึงว่า
อือฮึ
เขาก็ไม่ได้ไปไหนก็คือเขาก็จะเล่นใน layer ข้างล่างๆอยู่อ่ะ คือดนตรีอะพี่คือจากที่ผมเริ่มอะที่พี่จะเจอพี่เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบ
อ่าฮะ
ดนตรีอะ มันแม่งเป็นแบบ สูงมากอะการทำงานดนตรีในด้านในบ้านเราอะ นึกออกปะ คือ
เข้าใจครับ
คือ มันเป็นเรื่องของ layer หมายถึงว่าถ้าคุณทำได้แค่เนี้ยไอ้ทำแค่นี้ไม่ได้หมายว่าเล่นเพลงนั้นนะ
อ่า อือฮึ
ถ้าคุณ skill การเล่นคุณยังแค่เนี้ยหรือคุณยังร้องแค่นี้หรือคุณมี connection แค่เนี้ย มันก็จะอยู่วนอยู่แค่เนี้ยราคาเท่านี้
อืม
การ การที่แบบการถูกปฏิบัติอะ
อ่าอ่าอ่า
นึกออกปะการให้ค่า มันก็อยู่แค่นี้ลักษณะเนี้ย
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเราจะ หมายถึงว่าไอ้ตอนนั้นน่ะ ผมอะที่เจ้าของร้านไม่ได้ผมไปดูก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่ผมเล่นน่ะมันไม่เก่งคือเรายังไม่เก่งเราเด็ก แล้วก็ให้ดูพี่คนนั้นน่ะแล้วผมแค่จำชื่อเพลงได้แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเพลงผมว่าไอ้คนนั้นน่ะเขาเล่นเพลงนี้
อืม
แล้วก็แค่ผมก็กลับไปแกะเล่นเพลงนี้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ไม่เกี่ยวกับเพลง แต่ว่าผมมองว่าถ้าเราจะเริ่มถ้าเราจะพูดถึงว่าเราจะเลื่อนระดับชนชั้นของเราในการเล่นดนตรีได้เนี่ยอันดับแรกเลยคือเราจะนับหนึ่งจากการเริ่ม improvise ที่หน้านะครับ
แล้ว
เรากดสมัครครับ
ติดตามได้ใช่ไหม
ข้างๆนี้นะคะนี่
อ่ะเต็งจิ้มไปเต็ง
ที่ต้องบอกทั้งหมด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จิ้มเลย
ด้วย
เต็งจิ้มสมัครไปอ่ะจิ้ม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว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 
สมัครเลย
เฮ้ยผมติดตามแล้วผมติดตามแล้ว
ติดตามเมื่อกี้
นี่นะกดสมัคร
อ่า
สมัคร
อ๋ออันนี้มัน iPhone
อ๋อเหรอไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วมันก็จะมีให้เลือก
มันไม่ให้เลือก
มีสนับสนุนค่าเบียร์80 บาทแล้วก็เลือกมาดิ
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีผู้ค้น
ความลับจากสวรรค์
ความรักจากสวรรค์คนนั้นรับสวรรค์นี่คือ300
150
บาทคือจะได้ดูคลิปละคนนี้จะได้ดูคลิปละ
ถ้าค่าเบียร์ไม่ได้ดูคลิปนะ
อืม
ค่าเบียร์จะไม่ดูคลิปแต่ว่าได้ความแบบ
อืม
ความจุบุ
ได้ติดดาว
ได้ติดดาวได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ได้เป็นผู้สนับสนุน
แล้วก็มีอีก
ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้แล้วด้วยเด็ด
มีเด็กปั้น
แล้วมีเด็กปั้นเด็กปั้นนี่คือเดือน
เดือนละ1,000 บาท
คือใครอ่ะ
ละพันเด็กปั้นนี่คือได้ดูคลิปด้วยแล้วก็จะสามารถส่งคลิปเรียนได้
อ
เรียนแบบส่งคลิปืเล่นแบบส่งคลิปอ่ะ
ม
อืม
อย่างเช่นส่งคลิปมาอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ดูคลิปไอ้ที่เตรียมตัวใช่ไหมเขาก็ส่งมาเนี่ยผมทำอย่างนี้ break up หรือยังครับเขาส่งคลิปมา
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อเหมือนสอนไม่ให้
แบบว่า